จ๊ะเอ๋ค่ะ วันนี้ค่ะต่ายจะมาเล่าว่าเจ้า Gs Spa เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดทุกคนได้รับไปเนี่ย จะได้อะไรไปบ้างเนาะ เริ่มกันเลย จะได้คลิปสั้นๆนะคะ เบื้องต้นก็คือจะมีเจ้าตัวเครื่องนี้ค่ะ กับหัวเปลี่ยนหัวนี้นะเป็นหัวพื้นฐานค่ะ เป็นหัวที่ใช้หลักๆกับตัวเครื่องนี้เลย แล้วถามว่าหัวนี้ใช้กับอะไรใช่ไหมคะ ก็ใช้กับตัวนี้ นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะได้ไปค่ะ เป็นของแถมพิเศษนะคะ ก็คือเจ้าเจล <laughs> เจลที่ใช้กับหัวหลักค่ะ เจ้าเจลตัวนี้จะมีสองสีนะคะ ก็คือมีสีขาวกับสีฟ้า ใช้ต่างกันยังไง สีขาวใช้ก่อน สีฟ้าใช้หลังเท่านั้นเองค่ะ สีขาวเราเรียกว่า pre-treatment gel ส่วนสีฟ้าเราเรียกว่า treatment gel นะคะ เจ้าตัวสีขาวเนี่ยคือสิ่งที่เราใช้ก่อน ตัวนี้จะเข้าไปทำการทำความสะอาดผิวหน้าถึงผิวชั้นในนะคะ ก็คือเข้าไปจับกับสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่บนใบหน้าค่ะ แล้วก็มีสารจากแมรี่โกที่ช่วยให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็อ่อนเยาว์นุ่มนวลน่าสัมผัสนะคะ ตัวนี้ ตัวที่สองค่ะ ตัวนี้พิเศษกว่าใครนะคะ มันจะมีเขียนคำว่า ageLOC อยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามีสารสิทธิบัตร ageLOC อยู่ ซึ่งจดเพียงเรานะคะ เป็นเทคโนโลยีเฉพาะเท่านั้น เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีวิตามินอยู่ถึง สามสิบสอง ชนิดค่ะ แล้วก็ อืม ต่ายใช้คำว่ายับยั้งการเกิดสัญญาณแห่งวัยนะคะ ก็คือพวกสิงสาราสัตว์ค่ะ เท้ากาหรือว่ามีนกบินบนนี้อย่างเงี้ยค่ะ เจ้าตัวนี้ค่ะจะช่วยเข้าไปป้องกันยับยั้งฟื้นฟูนะคะ เพราะว่ามีสารที่เรียกว่าอาร์จินีนนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้พลังงานถึงระดับเซลล์ แล้วก็ทำให้ผิวพรรณเนี่ยเลือดเลือดไหลหมุนเวียนไหลดีนะ มันก็จะทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งนะนะคะ เจ้าสองตัวนี้เป็นคู่พระเอกกับนางเอกนะคะ ที่จะต้องใช้จำเป็นต้องใช้นะคะ เพราะว่ามัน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 ถูกออกแบบมาให้ support กับตัว จี เอส นะคะ แล้วที่สำคัญคือมีการชาร์จประจุไว้นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าว่าทุกคนเคยลองหรือยัง เพราะแต่ค่อนข้างเชื่อค่ะว่าถ้าใครได้ลองเนี่ยตัวนี้จะต้องชอบมากๆนะ แล้วก็ถัดจากเจ้าเจลสองตัวนี้ก็จะมีสเปรย์น้ำแร่ค่ะ ตัวนี้แต่จะพกติดทุกที่เลย คือใช้กับตัวเครื่องเวลานวดเนาะ แล้วก็ใช้เซตหน้าค่ะ เวลาที่แบบรู้สึกไม่สดชื่นอ่ะ มันจะ fresh เลยเนี่ย ฟึดฟึดตื่นอ๋อตื่นไปนะ ตัวนี้ค่ะ หรือว่าเออ เวลาหน้าหนาวมันจะมีไฟฟ้าสถิตใช่ไหมคะ ตัวนี้จะช่วยลดการเกิดไฟฟ้าสถิตได้ด้วยนะคะ ปุ๊ดปุ๊ดแล้วผมไม่ดูดกัน <laughs> นอกจากนี้ก็ยังมีหัวเปลี่ยนอีกสามหัวค่ะนะคะ เจ้าสามเจ้าหัวนี้ค่ะจะใช้กับ Line Character นะคะ จะลดริ้วรอยเฉพาะจุดค่ะ เช่นใต้ตาหรือว่าร่องแก้ม บริเวณที่มีร่องลึกอย่างเงี้ยค่ะ มันช่วยทำให้ฟูนะคะ แล้วก็รู้สึกไม่เอชอะคือมันจะดูไม่แก่เนาะ เวลาไม่มีร่องแก้มไม่มีใต้ตาเนาะ น่าจะเด็กๆแบ๊วๆได้เนาะ อันนี้สปาผมค่ะ ใช้กับ Hair Serum นะคะ แล้วก็ เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษหน่อย ปกติแต่ก่อนแล้วเนี่ยค่ะ เราอ่ะ อุ้ยกระเด็น เราอะค่ะ จะเอามาใช้ลดตรงนี้ นี่ เออ ใช่ไหม ลดตามสัดส่วนแขนขานะคะ แต่ว่าทุกวันนี้เรามี จี บี ไง ซึ่งมันส่งผ่านเจลได้มากกว่าถึง ยี่สิบ เท่า แต่เราไม่ค่อยได้ใช้ แล้วถามว่าตัวนี้แต่ใช้ทำอะไรหัวคลื่น แต่ใช้เก็บตรงนี้ เนี่ยดึงไม่ค่อยขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าไต่เก็บของไต่ตลอดนะคะ หรือว่าเก็บเนียงใต้คอ ตรงนี้จะช่วยยกกระชับนะคะ แล้วก็เก็บบริเวณที่แบบเป็นแก้มๆได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็มีพวกนี้ แท่นวางกระเป๋า คือไม่เคยใช้ไงวางในห้องน้ำ แล้วก็มีหนังสือคู่มือน่านะคะ หลักๆมีเท่านี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่า ใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมอยากให้มาถามกันนะคะ เพราะว่าต่าย stand by ที่จะตอบคำถามนะคะ จริงๆต่ายกับเฟิร์น <laughs> เฟิร์นก็เฟิร์นจะต่ายหรือจะเฟิร์นก็เหมือนคนเดียวกันนะคะนะคะ อยากให้มาสอบถามข้อมูลกันได้เยอะๆ เจ้า จี เอส ตัวนี้ค่ะ เราใช้กันมานานจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเราได้มากจริงๆค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย